เคยนอกใจหนึ่งครั้ง เขาจะกลับไปทำอีกครั้งไหม โอกาสกลับไปนอกใจอีกครั้งประมาณ 80% จากการที่คุณยังเป็นภาพจำด้านลบคุณยังไม่ได้สร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงเป็น และคุณยังมีสิ่งกระตุ้นความเครียด อย่างเมื่อกี้ที่ครูพูดมาตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะพอผู้ชายเนี่ยไปนอกใจครั้งหนึ่งแล้วกลับมาหาเราแล้วเนี่ยตัวเราไม่ได้ปฏิวัติตัวเองใหม่ อันนี้หนึ่งสองภาพจำเรายังเป็นภาพจำความเครียดอันนี้ไอ้ความระแวงของเรามันยังมี เรายังไม่มีทักษะในการควบคุมอารมณ์ตัวเรา เราก็จะไปเอาอดีตนั่นแหละมาทิ่มแทงซ้ำๆมาทะเลาะรบกวนกันซ้ำๆยังไงผู้ชายที่เคยไปนอกใจหนึ่งครั้งโอกาสนอกใจรอบสองมันเกิดขึ้นได้สูง ยกเว้นคุณไปล้างสมองผู้ชายใหม่ คุณไปสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริง โอกาสที่จะกลับไปนอกใจอีกครั้งแทบจะเป็นศูนย์ เป็นแบบนี้เลย เราไปใช้คำพูดคำเตือนคำถามคำสั่งกับเขาไม่ได้นะแต่เราต้องไปอะไรคะ เราต้องไปใช้เฉพาะจุดอ่อนของผู้ชาย สิ่งที่เป็นแรงขับทางเพศของผู้ชาย ไม่ใช่ทุกวันนี้หนูจะพูดยังไง หนูจะด่ามันยังไงดีคะครู หนูจะต้องพูดขนาดไหนคะให้มันหยุดใช้ไปเหอะค่ะคำพูดมันเขาไม่หยุดหรอกค่ะเขาไม่ได้ฟังน้ำเสียงคุณค่ะ แล้วน้ำเสียงคุณเป็นภาพจำด้านลบเป็นปีศาจร้าย เขาไม่มีทางฟังคุณค่ะ เป็นแบบนี้